และท่านประธานคะ ดิฉันก็ลังเลอยู่นานนะคะที่ตัดสินใจว่าจะซักถามข้อสงสัยนี้ไหมดิฉันมีความสงสัยเรื่องนี้อยู่ประมาณ1 เดือนค่ะ มันมีโครงการของจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่เป็นงบอบรมนะคะเป็นอาสาสมัครกู้ชีพในพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะ เป็นการตั้งโครงสร้างเป็นการตั้งโครงการมาเนี่ยแบบซ้ำกันแตก งบประมาณออกเป็น2ก้อนซึ่งดิฉันในฐานะคนที่ติดตามงบประมาณจังหวัดกลุ่มจังหวัดไม่เชื่อค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วอนุมัติโครงการไปการดำเนินงานเนี่ยจะแตกต่างกันฝากให้ท่านกรรมาธิการนะคะตอบคำถามข้อนี้ด้วยค่ะในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่อภิปรายงบประมาณก้อนนี้ในวาระแรกมาแล้วนะคะเห็นโครงสร้างงบประมาณทั้งหมดวิเคราะห์งบประมาณรายละเอียดการจัดสรรงบประมาณต้องยืนยันค่ะว่างบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดไม่ได้ถูกใช้เพื่อตอบโจทย์ของพื้นที่แม้ว่านโยบายของงบประมาณก้อนนี้จะเขียนไว้ชัดนะคะว่าต้องให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างทั่วถึงแต่ดูเหมือนหลักเกณฑ์ข้อนี้จะถูกมองข้ามค่ะงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดทุกปีถูกใช้แบบแพทเทิร์นเดิมๆค่ะงบประมาณก้อนใหญ่ก้อนนี้นะคะได้รับงบประมาณเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของหน่วยรับงบประมาณทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันงบประมาณก้อนนี้มีโครงสร้างการใช้จ่ายที่เอาง่ายเข้าว่าค่ะไม่ว่าท่านจะตั้งชื่อมาว่าอะไรก็ตามสุดท้ายหักลบกลบหนี้ก็เป็นการสร้างถนนทำสะพานติดไฟฟ้าส่องสว่างไฟจราจรอีกส่วนหนึ่งเอาไปจ่ายกับการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งน้ำและเหลือก็เอาไปสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างกระจุกกระจิกนะคะแล้วก็จัดอบรมสัมมนาจากประเภทที่ดิฉันแยกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่างบประมาณเนี่ยมันถูกใช้ไปกับการซ่อมสร้างแต่ปัญหาพื้นที่ในประเทศไทยมันมีความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันมีปัญหาความยากจนมันมีปัญหาที่ประชาชนเข้าไม่ถึงระบบบริการสาธารณสุขอีกมากมายเหล่านี้ไม่ถูกแก้ไขเลยค่ะและปัญหาเหล่านี้ไม่มีทางถูกแก้ด้วยการจัดสรรงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดปีหนึ่ง 26,525 ล้านบาทและแนวโน้มจะไปสูงสุดที่ 28,000 ล้านบาทนะคะเพราะอะไรเพราะเกณฑ์จัดสรรยังจัดสรรแบบที่ให้จังหวัดใหญ่และรวยได้งบประมาณก่อนแม้จะบอกว่าท่านมีสัดส่วนการพิจารณาที่มีสัดส่วนคนจนแต่สัดส่วนนี้แค่ 10% เท่านั้นเองค่ะนำมาพิจารณาสรุปง่ายๆวันนี้มิติสังคมคนจนเด็กยากจนไม่ได้เรียนหนังสือคนเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกลก็ดิ้นรนกันไปค่ะเพราะงบประมาณมันยังพุ่งเป้าไปที่การก่อสร้างอยู่ดี ท่านประธานคะงบประมาณในก้อนใหญ่ของ 26,525 ล้านบาทมันจะมีงบอยู่ก้อนหนึ่งค่ะชื่อว่างบบริหารจังหวัดแบบบูรณาการปีหนึ่งก็ราวประมาณ700กว่าล้านบาทปีนี้อยู่ที่792ล้านบาทค่ะตั้งไว้ในรายจ่ายอื่นนะคะจัดสรรให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดเล็กได้8ล้านจังหวัดกลางได้9ล้านจังหวัดใหญ่ได้10ล้านบาทจังหวัดไหนผู้ว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดก็ได้เพิ่มอีก 4-6 ล้านบาทค่ะ ดิฉันตั้งคำถามว่าเงินก้อนนี้มันมีไว้เพื่ออะไร แล้วมีรายละเอียดการใช้งบประมาณหรือไม่ทำไมต้องมีคะในเมื่อเรามีแผนพัฒนาจังหวัดอยู่แล้วเห็นไหมคะว่าโครงสร้างงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเนี่ยมันเป็นการติดอาวุธให้กับตัวแทนราชการส่วนภูมิภาค ไม่แค่นั้นนะคะปีนี้รัฐบาลใจดีค่ะโอนงบกลางให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดอีกรวมเป็นเงิน256ล้านบาทจัดสรรตามขนาดจังหวัดจังหวัดเล็กก็ได้3ล้านจังหวัดกลางได้3ล้าน6จังหวัดใหญ่ได้4ล้านเพิ่มขึ้นไปอีกเท่ากับว่าปีนี้งบบริหารงานแบบบูรณาการที่ให้กับผู้ว่ารวมแล้วพันกว่าล้านนะคะเกณฑ์การจัดสรรก็เหมือนกันค่ะเป็นงบบริหารจัดการนี่แหละเอาไว้ทำโครงการที่ส่งผลกระทบต่อการแก้ปัญหาความเร่งด่วนของประชาชนในวงกว้างไม่ต้องมีแผนล่วงหน้าพิจารณาเอาตามความเร่งด่วน เป๊ะมีแล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกงบบริหารจัดการจังหวัดแบบบูรณาการที่มีที่ว่าเนี่ยเป็นงบที่ให้ ผู้ว่าเนี่ยติดกระเป๋าเอาไว้นะคะแบบนี้สินะคะที่เขาเรียกงบผู้ว่า CEO ดิฉันขอตัดลดงบประมาณทั้งหมดก้อนนี้ออกนะคะและต้องยืนยันกันแบบนี้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านเป็นตัวแทนรัฐส่วนกลางค่ะท่านดำเนินงานตามแผนกระทรวงไปเลยไม่ต้องมีเงินติดกระเป๋าไว้บริหารอำนาจหรอกค่ะ แต่ความพยายามในการเพิ่มงบประมาณเข้าไปให้กับอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดดิฉันว่านี่คือการพยายามปิดประตูการกระจายอำนาจลดทอนอำนาจบริหารของผู้บริหารท้องถิ่นนะคะเดือดร้อนอะไรก็วิ่งเข้าหาผู้ว่าเพราะว่าเขามีงบประมาณดังนั้นดิฉันขอเสนอและย้ำแบบนี้อีกครั้งค่ะว่าการปฏิรูปงบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดต้องเป็นไปในรูปแบบนี้ค่ะข้อแรกงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดต้องถูกใช้เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ไม่ใช่ใช้เพื่อสร้างอย่างเดียวท่านต้องใช้เพื่ออุดหนุนมิติทางสังคมอื่นๆด้วยข้อที่2ค่ะปรับสูตรการจัดสรรงบประมาณใหม่เน้นพัฒนาจังหวัดที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะจัดงบตามยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนมีตัวชี้วัดและให้ประชาชนมีส่วนร่วมข้อที่3ค่ะโอนอำนาจและงบประมาณให้แก่อปท.ค่ะให้เขาบริหารโดยตรงไม่ต้องผ่านผู้ว่าเพราะผู้ว่าคือกลไกของรัฐส่วนกลางค่ะ ที่มักปิดกั้นการกระจายอำนาจถ้าจะกระจายอำนาจจริงและหากรัฐบาลมุ่งหวังที่จะมีการกระจายอำนาจจริงต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้กับผู้ที่ใกล้ชิดกับประชาชนได้ตัดสินใจในการใช้อำนาจและใช้งบประมาณค่ะ และท่านประธานคะ ดิฉันก็ลังเลอยู่นานนะคะที่ตัดสินใจว่าจะซักถามข้อสงสัยนี้ไหมดิฉันมีความสงสัยเรื่องนี้อยู่ประมาณ1 เดือนค่ะ มันมีโครงการของจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่เป็นงบอบรมนะคะเป็นอาสาสมัครกู้ชีพในพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะ เป็นการตั้งโครงสร้างเป็นการตั้งโครงการมาเนี่ยแบบซ้ำกันแตก งบประมาณออกเป็น2ก้อนซึ่งดิฉันในฐานะคนที่ติดตามงบประมาณจังหวัดกลุ่มจังหวัดไม่เชื่อค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วอนุมัติโครงการไปการดำเนินงานเนี่ยจะแตกต่างกันฝากให้ท่านกรรมาธิการนะคะตอบคำถามข้อนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า